ครับวันนี้ก็อยู่กับแอพหาเงินออนไลน์นะครับมีชื่อว่า Buzzbreak นะครับมาอัปเดตนะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะในส่วนของการถอน ตัวนี้เนี่ย ผมถอนไปแล้วนะครับ เป็นเงิน Wallet เนี่ย สรุปไม่ได้นะครับมาขึ้นผิดพลาดนะครับ ผมก็เลยถอนใหม่เป็นแบบเติมเงินนะครับ เติมทีละ10 บาทนะ เดี๋ยวกดข้ามก่อน มาดูในประวัติการถอนนะครับ อันนี้เนี่ยมันก็ขึ้นมาก็ประมาณนี้มันขึ้นผิดพลาดนะครับ ผมก็เลยถอนใหม่นะ ก็เลยแบบเติมเงินดีกว่านะครับ เติมเงินมือถือทีละ10 บาทนะ ประวัติการเติมเนี่ยผมก็เติมเรื่อยๆตัวนี้ค่อนข้างไวนะครับ10 วันเอ้ย1วันเนี่ยก็จะเติมละ10 บาทนะครับ เติมได้ทุกวันนะ อันนี้ก็ แต่ว่าใช้คะแนนค่อนข้างเยอะนะครับ ใช้ไป 39,000 คะแนนนะครับ ถ้าเป็นปกติเนี่ย 30,000 คะแนนเนี่ย ก็จะประมาณ 9 บาทกว่าและ 9 บาทกับ 54 สตางค์นะครับ แต่ตัวนี้เพิ่มมาอีก 9,000 ก็เป็นเงินเนี่ยประมาณ 12 บาทครับตัวนี้เลย แต่ก็ไม่เป็นไรขอแค่มันถอนได้ก็โอเคละเติมเงินทีละ 10 บาท ก็เติมไปเรื่อยนะครับ อันนี้ผมเติม ผมก็เอาเงินพวกนี้ไป เปลี่ยนไปเติมเกมนะครับ ถ้านับเป็นเติมทีละ 10 บาทเนี่ยมันก็จะได้วันเพิ่มนะ ได้วันเพิ่มทีละ 30 วันด้วยนะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่ เนี่ย ผมลองเติมอย่างอื่นไปทั้งหมดแล้วนะก็คือมันผิดพลาดหมดเลยนะครับ ก็สรุปได้แค่เติมทีละ 10 บาทนะ ก็ประมาณนี้แหละ ก็ถือว่ายังโอเคอยู่ ขอแค่มันยังจ่ายก็ถือว่าก็ไม่ได้แย่อะไรนะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ดีเท่าเหมือนแต่ก่อนไงที่ ถอนได้ทุกอย่างนะครับ เนี่ยที่ยอดที่ผมเคยถอนนะทั้งหมดอยู่ที่ 4,335 บาทนะครับ ผมก็เน้นรับชั่วโมงไปก็มีเพื่อนๆก็ยังเล่นอยู่นะ อาจจะเติมเงินเหมือนผมนี่แหละ ก็รอให้มันถึง 39,000 นะครับ ก็สะสมไปเรื่อย ก็ประมาณนี้นี่ผมก็ รับไปเรื่อยนะครับ ส่วนใหญ่ไม่ได้ค่อยอ่านข่าวเท่าไหร่ อันนี้ผมก็กดรับไปนะครับ ก็เช็คอินรายวันแล้วก็รับชั่วโมงไป อันนี้รับไปทั้งหมด 4 ชั่วโมงนะครับ ก็ได้มา รวมกับเช็คอินนะครับ ก็เป็น 1,500 นะ ก็ประมาณนี้ ในส่วนของการถอนเงินเนี่ย ของ True Move เนี่ยผมยังไม่แน่ใจว่าจะเติมได้ไหมในส่วนของเติมเงิน 10 บาทนะครับ แต่ว่า One Call dtac เนี่ยผมชัวร์อยู่ ใครที่เติมของ True เนี่ยก็ฝากมาคอมเมนต์ด้วยว่าได้หรือไม่ได้นะครับ โอเคครับ ในส่วนวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ